เฮ้ยปั่นจักรยานมาหาถึงบ้านเลยนะจ๊ะ เพื่อจะมาดู MV แหละคราวนี้ หลังจากที่ EP 9 ของซีรีส์เนาะ KinnPorsche The Series EP 8 แบบมันมีความสุขวันซึ่งพาแฟนไปเดททำแบบสิ่งที่ดีที่สุดให้เธอเนาะแต่ว่า แล้วมันก็มีตะวันโผล่เข้ามา แล้วมันก็ทำให้เกิดเหตุที่แบบสองท่านน่ะ จะต้องถูกบีบหัวใจเนาะจากสถานการณ์ คนที่ทำด้วยความรักความหวังดีเนาะ อย่างพอสอะ ห่วงใยหรืออาจจะหึงหรืออาจจะอะไรก็ตามอะ ทำด้วยความรักความหวังดี อยากรู้ว่าอีตะวันมันจะมาไม้ไหนไง ซึ่งบีบหัวใจไม่เพียงแต่จะบีบหัวใจของตัวพอชนะว่าแบบถึงขั้นเรียกเงี้ยคิน คือมึงจะขังกูเหรอ <laughs> ที่กูทำอันเนี้ย ต่อหน้าอีนี่ด้วย แต่ตัวคินเองอ่ะ ก็ยังสั่งขังอยู่ดี ด้วยแววตาที่แบบเจ็บปวด ด้วยแววตาที่แบบพยายามเก็บสายตาว่าแบบ กูต้องทำ ตามเขาเรียกว่านะระเบียบการปกครองคนในบ้าน
กฎบ้า
ถ้าเป็นกาดคนอื่นทำก็ต้องโดนไม่น้อยไปกว่านี้ แต่ว่าเราเป็นพอชเป็นไงคะ ใจเราแหลกสลายนะ มึงลืมหรือเปล่า ว่าตอนที่แบบ นั่นอะตอนที่อยู่ในป่ากูทำอะไรเพื่อมึงบ้างตอนจะปีนออกมาหนีถ้าเราใส่กุญแจมือกันไว้อย่างเงี้ยเราไม่รอดอะ ก็ต้องตัดมือคนนึงอะกูเสียสละแกล้งเป่ายิงฉุบแพ้เพื่อตัดมือกูจริงๆนะนาทีนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแต่วันนี้มึงจะขังกูอะ กูทำไปเพราะว่ากูรักมึงไม่ใช่เหรอ ดังนั้นอะ หลายคนบอกว่าดูซีรีส์แล้วเนี่ยปวดหัวใจในระดับหนึ่งแล้วปวดมากนะ อาต้องมาดู Original Soundtrack เพลงนี้ ชื่อเพลงย้อนแย้ง จะยิ่งแบบ
ปวดหัวใจเข้าไปใหญ่
เจ็บไปกว่านั้นอีกบางคนแบบร้องไห้เลยนะ
อืม
เพลงนี้ร้องโดยเอกซีซั่นไฟว์ซึ่งแบบแน่นอนวงนี้แบบ การร้องของเขามันแบบ สุดยอดมากๆแล้วตัวเอกเองเนี่ยก็เป็นเสียงที่แบบเสียงร้องที่มีอารมณ์เนาะ ลองดูซิว่า มันจะเป็นยังไงไหม
รัก
รัก
คำว่ารักของเธอ มันสวนทางกับแววตา
นั่นน่ะ
ที่เฉยและเย็นชา ฝืน เก็บเอาไว้น้ำตา รู้ดีว่า อะไร มันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว พอได้แล้วกับการแสดงที่ดูย้อนแย้งกับภาพความจริง ที่หัวใจเธอเปลี่ยนไปวันนี้ บอกมาเลยได้ไหม
โดนเขาซ่อม
ที่ฉันต้องการคือความจริง ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ร้องนะเธอไม่รักและอยากจะทิ้งฉันไป
อุ้ย
บอกมาเลยได้ไหม ยื้อมันขาค้างในใจ อยู่หรือไป ก็ไม่มีตัวตนอยู่ดี
ตายละ ตายละ
หน่วงจริงๆอ่ะ
มันแบบ เป็นลมลมอะเนาะแบบเหนื่อยอะ
เหมือน กอดเธอได้แค่กายแต่ไม่รู้สึกอะไร
นี่มันเหมือน จมน้ำอะ
ที่หัวใจเธอ
เนี่ย แล้วกูก็มึงทำไม่ดีกับกูนะตอนนั้นอะ
ฝืน ยิ่งเจอก็ยิ่งเจ็บฉันต้องทำยังไง
เออ
ให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิม พอได้แล้วกับการแสดงที่ดูย้อนแย้งกับภาพความจริง ที่หัวใจเธอเปลี่ยนไปวันนี้ บอกมาเลยได้ไหม ที่ฉันต้องการคือความจริง ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ร้องนะเธอไม่รักก็ยอมและพร้อมเข้าใจ
โอ้โห
บอกมาเลยได้ไหม
เนี่ย
ยื้อมันขาค้างในใจ อยู่หรือไป ก็ไม่มีตัวตนอยู่ด
เออกูอยู่ในห้องนี้ด้วยนะ
ี
กดคือแบบพยายามข่มจิตข่มใจขนาดเนี้ย โถ
บอกมาเลยได้ไหม ที่ฉันต้องการคือความจริง ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ร้องนะเธอไม่รักก็ยอมและพร้อมเข้าใจ บอกมาเลยได้ไหม ยื้อมันขาค้างในใจ
นี่โดนด่าว่าร่านน่ะ
อยู่หรือไป ก็ไม่มีตัวตนอยู่ด
กูโดนแบบยา
ี ถึงยังไงฉันก็ยังรักเธออยู่ดี
แย่
บอกมาเลยได้ไหม ที่ฉันต้องการคือความจริง ไม่ต้องห่วงฉัน
ปอน
เขียนเอง
จะไม่รั้งเธอไม่
อ๋อ เอก
เอกเขียน
รัก
เขียนเองด้วย
ยอมนะพร้อมเข้าใจ บอกมาเลยได้ไหม ยื้อให้มันคาข้างใจ อยู่หรือไป ก็ไม่มีตัวตนอยู่ดี
เสียงโคตรเหงาเลยอะ
อืม
เสียงโคตรเหงาโคตรเจ็บปวดเลยอะ แล้วแบบที่ตอนแรกมันไม่มีอุปกรณ์ดนตรีชิ้นอื่นเลยมันคือเสียงอะไรตึ้งดึงดึงดึงแบบ เสียงดนตรีชิ้นเดียวที่มีอยู่ในท่อน
ใช่
A1 มันคืออะไรว่าอุปกรณ์อะไรอะ
ตึง
เปียโนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เฮ้ยแต่
แต่ว่ามันดีมากเลยสิ่งนั้นอะคือแล้วก็แบบ มันเหมือนทิศทางของมันอะ มันคือ มันวนคิดน่ะมันเป็นความวนมันเป็นความรู้สึกแล้วก็ ต่อให้มีเครื่องดนตรีชิ้นอื่นเข้ามามันก็ยิ่งเหมือนแบบน้ำหนักที่ถ่วงลงมา อยู่ในอกของเราที่แบบมันทับลงมาอีกทับลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันคือว่า คำว่ารักอะเนาะ แล้วเธอก็เปลี่ยนไปแล้วอะ แล้วมันสิ่งที่เธอทำมันเหมือนการแสดง
มันสวนทางกับคำว่ารักแต่แววตาเธอแบบเย็นชาดูไม่มี
มันก็เหมือนกับสิ่งที่ เราก็เคยพูดอยู่เสมอเนาะว่า มันทนได้ยากเหมือนกันนะสิ่งที่ พอส โดนน่ะมันทนได้ยาก คือแต่เราต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในกระแส ของ น้ำเชี่ยวอะที่ทุกอย่างพร้อมจะปลิดปลิวคือเราอยู่กับมาเฟีย ดังนั้นมันไม่เบาอะคำพูดคำจาการกระทำ อย่างเงี้ยมันไม่เบาเลย แล้วเราอยู่ในฐานะของแบบ กาดอะ แล้วเขาคือ ผู้บังคับบัญชา แบบอย่างสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย คำพูดแต่ละคำอะ คือตอนหลังเนี่ย ใน EP 8 เนาะแบบ มึงโคตรน่ารักเลยว่ะมันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแล้วเขายิ้มสุดปาก ใน EP ก่อนหน้านั้นอะ ความฝันของมึงคืออยากไปเปิดบาร์ริมทะเล มึงไปนะเดี๋ยวกูจะบอกทุกคนว่ามึงไปใช้ชีวิตเลยแล้วกูจะบอกทุกคนว่ามึงตาย แบบนั้นน่ะ มันแทนคำว่ารัก ไปตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
กูบังลูกกระสุนให้มึงอ่ะ คินบังลูกกระสุนให้ จนโดนยิงเองอ่ะ นั่นก็แทนคำว่ารักแต่ว่า สิ่งที่เราเก็บมาคิดอ่ะ เรามักจะไม่ได้เก็บตรงนี้มามองบางทีหลายๆครั้งที่เราน้อยใจพ่อแม่ด้วยก็ตามแต่เราจะไปคิดถึงกรณีที่เราบาดเจ็บจากการกระทำของเขาทั้งๆที่เขารักเราเช่นอย่างในเนี้ย มีทั้งเขาซ่อมเราคือ กูไปงานเพื่อคุ้มกันมึงเนาะ แล้วกูก็ถามมึงแล้วว่ากูกินได้ไหมน้ำอันเนี้ย
เออ มันก็พยักหน้า
มึงก็ยิ้มยิ้มยิ้มพยักหน้ากูก็กิน กลายเป็นว่ากูโดนซ่อมเพราะว่ากูไปกินอะไรในงาน
อืม
ในเวลาทำหน้าที่แล้วทำให้กูเนี่ยเสียเรื่อง แล้วคืนนั้นน่ะ กูก็ เป็นของมึงด้วยตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ่ะจิตใจกูก็แบบงงไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
อืม
แล้วเหมือนกูจะรู้สึกอะไรกับมึงแล้วอ่ะแต่ท้ายสุดกูโดนมึงซ่อมอย่างแรงเลย หรือว่าแม้กระทั่งแบบ ตอนแบบฉลองงานสำเร็จเนาะที่บ้านตระกูลรองเนาะ กูก็โดนใส่ยาอีกแล้วรอบเนี้ย แต่พอเวกัสอ่ะมันพยายามจะจูบอ่ะ กูไม่ให้เนาะ แล้วมึงโผล่เข้ามาต่อยอีเวกัสอะไรอะไรต่างๆเอาเวกัสออกไป แล้วมึงมาด่าว่ากูเนี่ยแรดล่านไง ซึ่งกูไม่ได้แรดล่านกูโดนมอมยาค่ะแล้วกูก็แบบปฏิเสธมันน่ะแต่กูโดนมึงด่าว่าล่านน่ะ นั่นน่ะ ต่างๆไหนแต่วันเนี้ยโดนตะวันมัน ไซโคอะ ว่ากูรู้นะไส้ในบ้านเนี้ยเวลาเนี้ย พ่อต้องบอกว่าดูภาพรวมอีคุณหนูแทนคุณต้องวู่วามบอกว่าให้ฆ่าทิ้ง ทางนั้นการตัดสินใจจะอยู่ที่คินคนเดียว ถ้ามึงออกมาเพื่อแบบ จับอีนี่ขัง ก็กูจะดีใจหน่อยแต่ว่ามึงออกมาโดยการแบบ เราจะคุ้มครองเราจะให้การคุ้มครองเป็นไงคะ แล้วเป็นใครคะที่ต้องมาดูอีนี่ เป็นกูค่ะ แล้วก็ต้องอยู่ท่ามกลางการทับถมของมันอะ รสชาติที่คุ้นเคย ก็แดกๆไปเถอะรสชาติที่อะไรต่างๆคือมึงเหยียบย่ำกูอยู่ตลอดเวลา อีตะวันเหยียบย่ำกูไม่เท่าไหร่ แต่มึงอะค่ะ ต้องมาจำได้ประเทศที่ถูกต้องว่าจะเกาหลีแต่ญี่ปุ่นทำไม <laughs> คือ คุณคินก็อยากจะทำดีกับตะวันนะเนาะมันจะได้รีบๆพาไปเอาไอ้ข้อมูลที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบให้มันรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกว่าเราดีกับมันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนั้นกูยืนหัวโดอยู่ค่ะอะไรแบบเนี้ย เวลานี้จับ
มันก็เลยรู้สึก
เวลานี้จับกูขังอีก คือพยายามคิดในแง่ดีพยายามคิด เวลาใจมันพลุ่งพล่านเวลาใจมันร้อนเวลามันเป็นทุกข์ กูนั่งสมาธิลงไปใต้ดินเอาน้ำกด เอาน้ำหนักของน้ำเนี่ย กดความคิดที่ไม่ดีเอาไว้นะ เอาความเย็นของน้ำเนี่ยชโลมหัวใจที่มันร้อนร้อนร้อนเป็นทุกข์เนี่ย ช่วยถึงที่สุดแล้วอะ เพราะว่าการกระทำของคุณมันย้อนแย้ง แล้วแบบ เขาแบบเรียบเรียงเพลงมาได้แบบ ดิ่งอยู่ในน้ำตึ้งดึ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 งแบบว่า
เหมือนคนกำลังจมน้ำ
เหมือนกำลังจมน้ำดึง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 อย่างเงี้ยแล้วก็ เหงา แล้วก็ทุกข์แล้วก็ เรามีกันสองคนน่ะแต่กูเหมือนกูตัวคนเดียวจริงๆ กูเป็นที่รักของมึงใช่ไหมแต่ว่ากูว่าการกระทำมันย้อนแย้ง มันคือความแบบเป็นทุกข์ของ ตัวพอชเนาะความรู้สึก แล้วเอกอะ ร้องแบบ
มีความโหยหวนนะ
มีความโหยหวนมีความ บาดเจ็บ
อืม
มีความอ่อนแอมีความแบบ แต่เขาอะร้องแบบมีพลังในท่อนที่แบบว่า แล้วเขาร้องลมลมร้องเบาๆในช่วงแรกๆที่แบบ แบบแย่แล้วอะแย่แล้ว
ถอนใจ
ไม่ไหวแล้วคือกูลอยตัวอยู่อย่างนี้กูลอยตัวเอาแบบมา แล้วก็แบบพอย้อนไปเล่าปุ๊บอะความรู้สึกมันผลักดันให้เสียงมันพุ่งออกมาอย่างบาดเจ็บบาดลึกโอ้โหเขาถ่ายทอดเก่งเนาะ เสียงเขาแบบ จูงชักเราไป ให้เกิดความรู้สึกถึงเข้าใจว่าหลายคนร้องไห้ แล้วก็ตัว MV ด้วย
ภาพตัดมาแต่ละซีนนี่
เลือกมาโอ้โหแต่ละอัน
ให้แบบ บาด
ใช่
ลึกเหลือเกิน
ใช่ คือ พอสอะ โดนคุณคินซ่อมโดนอะไรต่อมีอะไรมากก็ทำไมจะไม่โดนก็เพราะว่า เรามันคนดื้อด้วยส่วนหนึ่งว่าไปไหมเรามันเด็กดื้อเรามันผิดกติกาคนอื่นที่เขาไม่โดนก็เพราะว่าเขาถูกเทรนมาเพื่อเป็นมืออาชีพ
อืม
แต่ไอเราเนี่ยจับพลัดจับผลูมาเป็น แล้วเขาเอาเรามาเนี่ยคือชะตาลิขิตนะ หรือแม้มีใครลิขิตอยู่เบื้องหลังก็ไม่รู้แต่รู้แต่เพียงว่า เขามีใจให้เราเขาถึงได้เอาเรามาแล้วพอเราดื้อพอเรากวนเพราะเรารู้จักเขาน้อยเกินไปอ่ะ
อืม
เราก็เลยโดนเขาซ่อมต่างๆนานาไง ใจมันแหลกมันต้องกี่ครั้งแล้วเนาะไอ้พอสเนี่ยนับรอบกันไม่ได้เลยอะ น้องรู้สึกถึงความสลายแล้วก็ความแบบงงกับตัวเองตอนที่แบบ พอสมันตื่นมาตอนเช้าหลังจากที่มันโดนเวกัสวางยาครั้งแรกอันนั้นน่ะสายตาของเขามันแบบ กูคืออะไรวะยังไงวะ
เขาคงงงในชะตากรรมตัวเอง
ใช่แล้วแบบมึงเข้ามาช่วยกูใช่ไหมที่กูโดนไอ้ยาเสียสาวเนี่ย
อืม
แล้วสุดท้ายคือกูเสียสาวให้มึงปะ
อืม
คือมึงเข้ามาช่วยกูหรืออะไร แล้วคำพูดที่ คุณคินมีอ่ะคือ ชีวิตมึงเป็นของกูแบบ เป็นเพียงแค่นั้นเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางครั้งมึงก็มายาหอมกูอะว่า มึงโคตรน่ารักเลยมึงอะเป็นคนที่กูอะพร้อมจะตัดแขนให้มึงเป็นคนที่ กูอยากจะทำเดทที่ดีที่สุดคนอย่างกูชีวิตกูเกิดมานะกูผ่านคนมาทางร่างกายมามากมายกูไม่เคยคิดจะเดทใครให้ประทับใจกูรักมึงกูพูดว่ากูรักมึงแล้วกูทำเดทอะ ว่ากูเป็นคนน่ารักมากสำหรับมึงก็แค่นั้น ไหนจะบอกตามตรงว่าเคยรักอีแฟนเก่ามากขนาดไหน ใจกูต้องทนแล้วก็ต้องหนาต้องมีความเข้าใจมนุษย์มากแค่ไหนกูถึงจะเป็นแฟนมึงได้อย่างสงบสุขวะ
อืม
ก็อย่างที่บอกแล้วแหละอยู่ตรงนั้นมันอยู่ยากจริงๆ เพลงนี้มันสะท้อนมาก
มาอยู่กับอา
มาอยู่กับอาดีกว่าแล้วก็เพลงมันพาจริงๆเนาะ
อืม
คือแบบแต่ละจังหวะเนี่ยเพลงเนี่ย เอาตายหมดทุกอันนะ
อืม
พาเราไปดิ่งหมด แบบลึกในเรื่องของความรัก ของเขาทั้งสองก็ได้ เด็ดมากเลยค่ะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่า เรื่องนี้นะสุดปัง
เดี๋ยวรอเพลงว่าจะมีเพลง
องค์ประกอบดีหมด
ตัวแทนของคุณคินบ้างหรือเปล่าเพราะนี่เป็นความรู้สึกของพอช
เนาะ
คินจะมาแก้ตัวว่ายังไง
คินก็ทุกข์นะเว้ย
อืม
กูอยากเป็นคนธรรมดาแล้วก็เป็นแฟนกับมึงอะ
จบ
เหมือนตอนที่กูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาจากร้านอาหารวันนั้นน่ะแล้วก็จูงมือกันไปธรรมดา
อืม ใช่
กูอยากเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเนี่ยกูถือตระกูลอยู่ไง
อืม เราต้องให้ความยุติธรรมนะ
เนาะ ต้องยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ใช่เพราะเรา
ต้องให้ความยุติธรรมกับตะวันด้วยไหม กับเวกัสด้วยไหม
ให้
หมดทุกคน
เพราะเราเกิดใน ศาลไคฟง
เพราะเรารับจ็อบเป็นเครื่องประหาร
<laughs> กวานหัวม้า
หัวม้า เฮ้ย นั่นน่ะ
ไปค่ะ
ค่ะเนาะก็คอมเมนต์ต่างๆเดี๋ยวกลับมาอ่านนะคะ
เดี๋ยวจะกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งเพราะมากจริง
นะ เพราะมากจริงเอกแบบสุดยอด
รัก
วันนี้เพ่นก่อนนะคะ
คำว่ารัก
ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของเธอ มันสวนทางกับแววตา